PaPaz สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง PaPaz ด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Soul Land Advent of the Gods นะคะอ่ะคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์เมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่งจะมารีวิวอ่าลุงแก่นะคะลุงแก่ศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าโหดขนาดไหนเป็นตัว sup เป็นตัว damage เดี่ยวแต่เป็นตัว sup ได้ที่โหดมาก ก่อนที่จะมาดูก็มาดูก่อนนะคะ ว่าก่อนจะตัวแก่ลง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 ทีมอ่ะมันมันจะเป็นยังไงนะคะเออมาดูกันเลยจ้า
สวยฮิวหนักมาก เนี่ยเนี่ย wave สองเนี่ยจะตายเนี่ย เขาถึงจะต้องต้องกดมือไง เออเพราะเวลาตัวตัวเราเลือดเต็ม ตัวฮิวมันก็ฮิวไปเรื่อยอ่ะ มันไม่สนว่าเลือดเต็มเลือดไม่เต็มมันฮิวไปเรื่อยอ่ะ ไม่ทันอีกแล้วเออ เห็นไหมตัวฮิวมันฮิวไปเรื่อยอ่ะมันไม่สนใจว่าเลือดเราจะเล็กน้อยหรือเยอะมันก็ฮิวไปเรื่อยอ่ะ ต้องกดมือถึงจะผ่าแต่ไม่กดหรอกว่าแพ้ไม่กดมือไม่ใส่กดมือเว้ย ต้องหาตัวอะไรไปให้มันตีอ่ะ ฮิวสามพี่ว่าไง บางคนบอกว่าว่าผมอ่ะใช้ทีมฮิวสามผ่านด่านรัวๆมันจะผ่านได้ยังไงวะมันตีแรงกว่าฮิวอ่ะ ถึงกดมือเหรอ ฮิวไปก็ฮิวเท่านั้นแหละก็ดูแต่มันฮิวมันตีแรงอะศัตรูอะดูดิ หรือแบบเขากดฮิวทีละตัวเหรอแบบกดมือแล้วแบบเออตัวนี้ก็ตายกดฮิวตัวนี้ตัวนี้ก็ตายกดฮิวอีกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออก็กดฮิวทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยกดมือไง มันกดฮิวได้ทีละตัว มันก็ฮิวเรื่อยๆไง แต่เราเดินแบบฮิวสามแล้วแบบฮิวพร้อมกันเลยค่ะเนี่ย เลือดเลือด เลือดแท้งเต็มหลอดแต่เราก็ฮิวอะ เพราะมันเล่น auto ไง ulti เต็มกูฮิวอย่างเดียวกูไม่สนใจอะ จริงๆต้องมีตัวแท้งยืนคู่อ่ะมันจะได้รับเท้าแบบอืมช่วยกัน โหไต้มู่ไปรอบนี้เขาตีไม่เข้าเลยว่ะ ฮิวอยากจัด เฮ้ยเราผ่านด่านนี้ไปได้คือจบแล้วนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยฮิวสามคือดีเหรออุ้ยฮิวสามคือปังมากฮิวสามอ่ะ เออว่ะฮิวสามก็มาว่ะ โอ้โหเริ่มแทบไม่ลดเลยไต้มู่ไปฮิวสามคือดีอ่ะจังหวะเป๊ะมาก โอเคถ้ามาสู้ถึงตัวสุดท้ายได้ก็ถือว่าชนะแล้วล่ะแท้งยืนถึงตัวสุดท้ายอ่ะ แต่ damage นี่จะเธอจะถึงไหมแค่นั้นแหละ เพราะ damage มีตัวเดียวไง โอ้น่าจะน่าจะ damage ไม่พออ่ะคุณดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> กดข้ามมาเลย damage น่าจะไม่พอ นั่นไง เจ็ดแสนว่ะ มัน ปัญหาคือ damage ไม่พอ พอแท้งยืนได้แต่ damage ไม่พอก็ชิบหายเหมือนเดิมอ่ะ เออ ป้าแพทลองเอาแยกกวนลง ใช่ไหม จัดไป เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงคอมตัวเองโอ้เสียงคอมดังขนาดนั้นเลยเหรอวะเอาใส่หูฟังแล้วเหมือนเสียงรถอะไรสักอย่างมาจอดหน้าบ้าน แยกกวนมันไม่ค่อยเห็นเห็นผลเท่าไหร่เราให้รู้สึกนะรู้สึกว่าแยกกวนไม่ค่อยเห็นผล รถเกาะของแยกกวนอ่ะเอาจูจุชิงเป็นรถเกาะแล้วรู้สึกเห็นผลมากกว่าแยกกวนอ่ะเออ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ทั้งๆที่เวลแปดสิบนะเนี่ยแยกกวนอ่ะ แยกกวนเวลแปดสิบน่าจะมีอะไรดีๆเยอะ เห็นไหมมันมีเพิ่มเกาะเพิ่มอะไรให้เพื่อนแต่แบบเห็นไหมรู้สึกไม่รู้สึกเลยเห็นปะว่ามันมีอ่ะ ไหวไหมตั้งมือฝ่ายฮิวขึ้นมาขึ้นไหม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 ฮิวขึ้นไหม ยืนสุดท้ายดูไม่สุดหวะไม่ได้อ่ะโอ้เสียดาย ไม่ไหวยืนไม่ได้อ่ะ แท้งสองเอ้ยฮิวสองยืนไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม แยกกวนไม่ค่อยรู้สึก แยกกวนอารมณ์อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยต่างนะสำหรับว่าแพทนะ ทั้งทที่ skill นางก็เวอร์วางอลังเวอร์อยู่ buff โน่น buff นี่ไปเรื่อยอะ โจมตีทั่วไปทำ critical มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งในสามผลลัพธ์ ตี buff ลดโจมตีลดป้องกันเห็นไหมมันแต่มันไม่รู้สึกเลยเห็นปะ ไม่รู้สึกเลยศัตรูไม่รู้สึกเลยเราไม่รู้สึกว่าศัตรูตีเบาลงเลย เออเมื่อตัวเองถ้าต่ำกว่ายี่สิบทำ damage เพิ่มต่อศัตรูทั้งหมู่ฟื้นฟูด้วยตัวเองเห็นไหมมัน มันไม่รู้สึกอะแยกกวนคือไม่รู้สึกเลยอะเป็นต้อง buff ขึ้นกว่านี้อะ มันจับฉ่ายเกินไปมันไม่รู้สึก เอาตัวนี้มา boost damage ก่อน boost damage ตัวกูป๋อก่อน ตัวกูป๋อ damage หนักขึ้น ไอ้แก่นี่ไอ้แก่ศักดิ์สิทธิ์นี่มันปังนะ buff damage ได้ปังนะ ดูเห็นไหม ulti นางน่ะเออนางฮิวหมูนาง buff หมูนางอะไรก็ว่าไป นางแก่ศักดิ์สิทธิ์นางยั่ว มันจะเป็นอมตะด้วยนะช่วงเวลาหนึ่งอะ ลองยืนรับเท้าได้นานนะเป็นห้าหกวิอะจะกระแทงอะนางแก่ศักดิ์สิทธิ์อะ เฮ้ยนางแก่ศักดิ์สิทธิ์ยืนยืนชนเหรอเออยั่ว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 ยืนชนเลยลูก นี่ไงล่ะเอามิดเหรอลูก <laughs> แก่ศักดิ์สิทธิ์มิดเหรอแก่โอ้โหแก่ไม่น่ามิดเลยแก่ เออรับเท้าช่วยแทงว่าไงล่ะ แต่แก่ศักดิ์สิทธิ์ตายไม่ได้นะฮิวก่อนฮิวเออ ulti แล้วโอ้โห ulti บ่อยมากแก่ศักดิ์สิทธิ์ยั่วมาก ulti จังหวะเป๊ะมากเลยอะแก่ศักดิ์สิทธิ์โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแก่ศักดิ์สิทธิ์พายืนสุดทางว่ะเฮ้ย ชนะปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ชนะนะเนี่ยแก่ศักดิ์สิทธิ์ buff damage ให้เพื่อให้ถูกคุณป๋อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โจมตีเพิ่มได้อะไรเพิ่มหืมแก่ศักดิ์สิทธิ์เอาดิ โอ้ยไอตัวนี้ตีแรงจังวะ แต่ชนะค่ะรอบนี้ชนะเฮ้ยแก่ศักดิ์สิทธิ์พาชนะเหรอยังไงอะ แก่ศักดิ์สิทธิ์ buff อีกดิ buff พลังโจมตีสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนอีกดิ buff ให้ใครก็ได้สักคนหนึ่งนะ เพิ่มพลังงานเพิ่มพลังงาน physical เพิ่ม physical เออเอาเข้าไป เพิ่มป้องกันเพิ่มป้องกันเออเอาเข้าไปเฮ้ยชนะนะเนี่ยเฮ้ยเอาใครมาสู้ไม่ได้เอาแกะศักดิ์สิทธิ์มาชนะเลย เฮ้ยแกะศักดิ์สิทธิ์ buff ดีนะเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ ยืนรับเท้าก็ได้ buff ก็ดีอ่ะ buff ตัว damage ดีนะแกะศักดิ์สิทธิ์อ่ะเดี๋ยวให้เปิด skill เดี๋ยวเปิด skill ให้ดูค่ะแกะศักดิ์สิทธิ์อ่ะโหดมาก สวัสดีครับป้าแก่คนสวยเอ้ยอะไรมาแก่อยู่นั่นวันเกิดวันเนี้ย happy birthday เออ รับรับคำอวยพรเป็นเงินเท่านั้นเอ้ย สิบบาทก็เอาเฮ้ยดูดิแกะศักดิ์สิทธิ์มาแล้วแบบ damage ถึงเลยอ่ะ เฮ้ยแกะศักดิ์สิทธิ์มันยั่ว เออมันยั่ว มันไม่ทำ damage นะแต่มัน buff ดีมากเลยแกะศักดิ์สิทธิ์อะ ผ่านเฉย แกะศักดิ์สิทธิ์มันทั้งมาเดินรับเท้าเดินทั้งมา buff damage อะเฮ้ย ต้องอวดซะแล้วแกะศักดิ์สิทธิ์แกะศักดิ์สิทธิ์ อันนี้น่ะเขาลงทันนะ damage แต่ตัวหนึ่งตนแล้วก็เพิ่ม debuff ลดการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายเออเมื่อ debuff หายไปทำ damage อีกเออเห็นไหมลดลดพลังโจมตีศัตรูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ skill หนึ่งอะ เมื่อต่อสู้เริ่มต้นตะแกะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะปล่อยพิพากษาเพิ่มตาเทพธิดาให้กับเป้าหมาย หลังจากเป้าหมายตายอัญเชิญพลังเทพธิดาเพิ่มพลังโจมตีกับพันธมิตรอีกสิบเห็นไหมเป้าหมายตายอ่ะเพิ่มพลังโจมตีให้เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้แกะศักดิ์สิทธิ์นี่มันเป็นมันเป็นตัว support เถอะ ร่างจริงวิญญาณยุทธ ทำ damage เตือนให้ศัตรูคนหนึ่ง และทำให้ตัวละครฝ่ายมิตรที่เปอร์เซ็นต์เลือดต่ำที่สุดที่ตายในระยะห้าวิที่ตายเหรอ ได้รับผลคุ้มกรรมมรณะอ๋อที่ใกล้ตายอ๋อที่ตายอ๋อเวลาแบบเวลาเราเปิด ulti อะถ้าเพื่อนตายปุ๊บอะจะมีอมตะเว้ยก็จะก็จะไม่ก็จะไม่ตายอ๋อก็จะไม่ตาย เป็นไงล่ะทำให้เพื่อนไม่ตายด้วยนะเออปังไหมล่ะ พลังพิพากษา ยากจะลบล้างจะเพิ่ม damage เป้าหมายได้อีกห้าเปอร์เซ็นต์เออเดี๋ยวเพิ่มถ้าศัตรูโดนโดนตาพิพากษานางอ่ะโดน damage อีกห้านะห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกสิบวินะตาแก่เนี่ยจะปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ให้ฝ่ายพันธมิตรของตัวละคร ฝ่ายเรานะที่มีโจมตีสูงสุดเพิ่มขึ้นสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นปะทุกสิบวิอะ buff เพื่อนน่ะที่มี damage ตีเยอะสุดอะสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกสิบวิ buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ห้าวิอะคุณโหดไหมล่ะ สิบวิ buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เพื่อนหนึ่งตัวที่ damage เยอะสุดห้าวิอะ เออมันปังนะสรุปก็คือทุกห้าวิเพื่อนเพื่อนเราอะจะมี damage เพิ่มขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกห้าวิเลยอะ อีเก๋ศักดิ์สิทธิ์นี่มันปังนะ มันพอจะเป็นสาย support อะ เออมัน buff สุด buff เยอะสุดสุดในเกมแล้วเพิ่งเห็นในตัวตัวอื่น buff สิบ buff สิบห้าอะไม่ได้ buff สามสิบเว้ย แก่ศักดิ์สิทธิ์นี่ปังมาก หลังจากเป้าหมายถูกตีตราเทพธิดาตายตาแก่เนี่ย ได้คืนอะได้พลังพิพากษาคืนจากร่างคนตายแล้วก็ปล่อยอ๋อ เฮ้ยดีนะเนี่ยตาพิพากษาโดนศัตรูแค่ตัวเดียวแต่ถ้าศัตรูตายรับคืนแล้วก็ปล่อยปล่อยให้ตัวอื่นอีกเออนี่คือปล่อยตะขาบแล้วล่ะ <laughs> เออโหดนะเนี่ยตาแก่เนี่ย ผู้ที่ถูกพิพากษาบูชาเทวดา หลังจากมีศัตรูตายไอ้ตาแก่ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะได้เขตแดนเทพธิดาบูชาเมื่อทำ damage ให้ฝ่ายมิตรจะทำ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังฮะอะไรวะเมื่อทำ damage อะไรวะเมื่อทำ damage ให้ฝ่ายมิตร ทำ damage ให้ฝ่ายมิตรคืออะไรอะ เอสาหลังจากตาย คืออะไรอะ ศัตรูที่โดน โดนตาเหรอโดนโดนตาเหรอโดนอะไรอะ หลังจากมีศัตรูตาย จะเปิดเขตแดน เมื่อทำ damage จะทำ damage เพิ่มอ๋อเมื่อเพื่อนทำ damage จะทำ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังของไอ้ตัวนี้เหรอ อ๋อ มันอาจจะทำ damage ให้มิดนี่คือไม่ให้มิดแล้วล่ะเมื่อมิด เมื่อเราใช้เรากลางอาณาเขตปุ๊บอะเมื่อศัตรูเมื่อเพื่อนเพื่อนเราทำ damage นะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพื่อนเราอะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ไอ้ตัวนี้นะ เห็นไหมสมมติว่าไอ้ตัวนี้ damage พันเก้าก็เพิ่มอีกร้อยเก้าสิบ นะร้อยเก้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์เออแล้วก็ร้อยเก้าสิบก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้แย่ ตัวนี้ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนตัวเนี้ยเกือบมาเพิ่ม buff อะค่ะตะแกะศักดิ์สิทธิ์สมแล้วที่เป็นตะแกะศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนคลาสเป็นโจมตีเดี่ยวเป็น support โดยด่วน ปล้นแสงศักดิ์สิทธิ์ไปอีก ตาแก่ เธอเลยเป็นตาแก่ศักดิ์สิทธิ์เธอมีเทพธิดาตั้งหกปีกยืนหลังแต่เธอไปปล้นเขาไม่ได้ เรียกคืนก็ได้ เรียกคืนเสียงแสงศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่าไปยึดแสงยึดคืนแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เอออะไรมาปล้นอยู่นั่นเธอเป็น เทพธิดามอบร่างให้ตัวแทนของแสง เมื่อตะแก่ศักดิ์สิทธิ์โจมตีทั่วไป คิดเกิด critical มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดซับพลังร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมาย ดูดร่างจริงวิญญาณยุทธอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อัด critical ให้ตาแก่ศักดิ์สิทธิ์รัวๆ เออ ตีติดคิแล้วดูดร่างจริงวิญญาณยุทธมึงไม่ต้อง ulti แล้วบอกเลย ศัตรูฝั่งนั้นไม่ต้อง ulti แล้วไอ้ตาแก่นี่ตีติดคิแล้วดูดดูดดูดอะแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง รู้สึกว่าเริ่มรักแล้วอะเออ พอฉันเริ่มรักใครฉันก็ไปใหญ่เลยนะเนี่ยเออเออไปไปเข้าไป ชีวิตจริงไม่มีให้ไปหรอกแต่ในเกมที่รักใครเริ่มไปแล้วตาแก่ศักดิ์สิทธิ์เริ่มละเออ พอไปแล้วก็ up skill ไงอัปเดต skill มีอะไรเพิ่มขึ้นไหมอ้าวไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยเออไม่ต้อง up ดีกว่าเขาหน้า <laughs> ตาแก่ศักดิ์สิทธิ์นี่มันปังจริงๆ ไหนดูดิไปต่อดิตาแก่ศักดิ์สิทธิ์จะไปได้ถึงแค่ไหน ไม่ใช่ไปได้แค่ด่านเดียวนะตาแก่ โอ้ย ว่าไป ได้เวลาตัดคลิปแล้วล่ะ เออเดี๋ยวตัดไลฟ์คลิปนี้ไป อย่างปัง ขอดูใหม่สิ ได้ได้คลิปรีวิวตะแก่ศักดิ์สิทธิ์แล้ววันนี้ตัดจากไลฟ์ไปแล้วกัน น่าจะน่าจะน่าจะเลือดไม่พอยืนไม่ทนนะเนี่ยดูทรงแล้วอะ แต่เมื่อบัตรน่าจะตายก่อนอะ ว่ายชนะว่ะรอบนี้เอาชนะเฉย ตาแก่ศักดิ์สิทธิ์มันยั่วก็บอกแล้ว เรามีโอกาสชนะเราก็ต้อง เออ โหคอกระลั่นเลยคอลั่นดังก๊อกเลย อ้าวแพ้แล้ว โอ้โห ไต้หม้อไปน่าจะตายเลยค่ะ เออน่าจะตายว่ะ ไต้หม้อไปตาย ฮิวยืนไม่ทันฮิวฮิวฮิวไม่ทันนะ โหโคตรเข้าเลยอ่ะนิ่งลงหลงบัฟคีให้ตะเกะตะเกะนี่ตีคีดูดพลัง ประสานวิญญาณยุทธศัตรูเออโคตร combo เลยอ่ะนิ่งลงหลงกับตะเกะ combo ชิบหายเลย
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นความสามารถของตาแก่ศักดิ์สิทธิ์ของPaPazเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะปั้นขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ ก็เพื่อนๆนะคะ คิดเห็นยังไงกับตาแก่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ แนะนำกันได้ทีมไหนคิดว่าจะผ่านก็แนะนำกันได้นะคะ หรือใครมีคำถามอะไรนะคะ PaPazตอบได้PaPazก็จะตอบนะคะ PaPazก็มีประสบการณ์การเล่นเกมนี้มาตั้งแต่วันแรกนั่นแหละ ไม่ได้เคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อน ก็อะไรตอบได้ก็จะตอบนะคะ ก็ไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้นิดนึงก็ยังดีนะคะ แต่ที่ชอบก็คืออยากให้พวกคนคอมเมนต์ ไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่าตะแก่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ บาย เล่นเกมให้สนุกนะ แบลมา